ウルトラマンファイティングエボリューションスリー。
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมขอต้อนรับสู่ช่อง Metalution นะครับ กับเกม Ultraman Fighting Evolution ทรี นะครับ ในโหมด Story Part ที่ สอง แล้วนะครับผม แต่วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมมาเปลี่ยนมาเล่นในคอมแทนนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ย part แรกผมอัดไปเนี่ยผมอัดในโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วหน้าจอมันยืดไปนิดนึงนะครับผมก็อาจจะทำให้ดูไม่สบายตาบ้าง หรือไม่ก็อาจจะดูเกะกะไปบ้างสำหรับปุ่มบนโทรศัพท์นะครับ ก็เลยมาเล่นในคอมแทนนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่า save ก็ไม่ได้ลงอะไรก็ไม่เคยเล่นเลย ยังไม่มี rank สักด่านเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ rank S ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องของ Ultraman Leo นะฮะ ในการเจอกับเจ้า แมกมานะฮะ
東京を大津波が襲う。それはマグマ星人率いる双子怪獣レッドギラスとブラックギラスの仕業だった。このままでは日本は沈没する。街を破壊し尽くす前に奴らを止めるのだ。
โอเคครับ ภารกิจของเราในครั้งนี้นะครับ จะต้องกำจัดแมกมานะครับ ด้วยอุลตร้าเซเว่นนะครับ เราถึงจะได้ rank S นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ยากอยู่พอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเข้าสู่ฉาก cutscene ที่ทำให้อุลตร้าเซเว่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะฮะ เออ ถ้าเกิดว่าเราใช้อุลตร้าเซเว่นฆ่าไม่ได้ เราจะไม่ได้ rank S นะครับผม นี่เรียกได้ว่าเป็นเนื้อเรื่องของเลโอ แต่ว่าจบด้วยอุลตร้าเซเว่น <laughs> โอเค เราต้องมันมี trick อย่างหนึ่งนะครับผม คือเราต้องห้ามมันโดน ห้ามมันโดนใช้ถ้าไม่ตายใส่แค่นั้นเองฮะ โอเค ครับฉาก cutscene แล้วมันก็จะเรียกไอ้ปีศาจสองหัวหูนะครับ ทำร้ายอุลตร้าเซเว่นจนสาหัสนะฮะ ต้องห้ามโดนโจมตี อุ๊ย นี่ไงไม่ห้ามโดนโจมตี แต่ว่าโดนไปแล้วหลอดหนึ่ง ตอนนี้เราจะต้องหลบการใช้ท่าไม้ตายของแมกมาให้ได้นะครับผม แน่นอนว่าเราจะต้องแยบ แยบต่อเนื่องนะครับ อย่าให้มันสวนกลับ อุ๊ย หลบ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 นี่ไง มันสวนกลับมาได้ กระโดดถีบมันไปก่อนนี่ เราต้องใช้ Wide Shot นะครับ เลือดถึงจะได้ลดเร็ว นี่ ลำแสง Wide Shot นะครับผม เออ ลดได้เยอะอยู่ ดีนะมันกันไม่ได้ เวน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 หลบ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 ได้ครับ สวย ปล่อยมันไปเรื่อยครับผม อย่าให้มัน อย่าให้มันใช้ได้ไม่ตายใส่เราเอ้ยเอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ กดโอ ชิบหาย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบ ดีนะที่ล้มทันเมื่อกี้ โอ้ถ้าล้มไม่ทันนี่คือเราโดนอุ๊ย เราโดนท่าไม่ตายมาแน่นอนครับผมยังดีที่หลักขังช่วยเอาไว้อยู่ อุ๊ยโหสวยครับโดนไอ้ ไอ้สัตว์ประหลาดสองตัวข้างหลัง เฮ้ยมันจะตายแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มัน <laughs> ผมก็จะตายเหมือนกัน มึงเรียกมันมาอีกแล้วว่าอุ๊ย โอเคครับเราใช้ลำแสงไวช็อตปลิดชีพมันเลยดีกว่า เออ ไวช็อตเรียบร้อยครับผมได้ rank S ไป
ミッション成功。
เกือบเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ว่าเราได้ rank S เพราะว่าเราใช้อุลตร้าเซเว่นในการ กำจัดแมกมาไปนะฮะ โอ้ยเล่นซะหัวใจวายเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นเนื้อเรื่องของเลโอต่อเลยนะครับผมไม่รู้ว่า เนื้อเรื่องนี้เราจะได้ rank S อีกหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ผมคิดว่าเล่นยากที่สุดแล้วนะครับในเนื้อเรื่องทั้งหมดในเกมนี้นะครับ ยิ่งด้วยเลโอเนี่ยเขาแบบ อ่า อยู่บนดาวโลกได้แค่สองนาทีสี่สิบวินะครับไม่ได้เหมือนสามนาทีกับพี่น้องอุลตร้าคนอื่นนะฮะ
謎の円盤生物にマックステーションが壊滅させられた。
ไอตัวนี้แหละคือทำให้ผมในหัวร้อนมาตั้งแต่สมัยนู้นเลย
円盤生物がさらに地球へと攻撃の手を伸ばす。マックの敵を撃て。円盤生物から街を守るのだ。
เนี่ยภารกิจของเรานี่จะต้องเอา ยานจากหน่วยแม็กนะครับออกมาจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องกำจัดตัวนี้ภายในหนึ่งนาทีครึ่งนะครับถ้าเกิดเกินมากกว่านั้น เราจะไม่ได้แรง S นะครับคุณผู้ชมฮะ ความยากมันอยู่ตรงที่ว่ามันแบบไม่ชอบลงมาอุ้ย เนี่ยมันไม่ชอบลงมาหรือว่ามันอาจจะลงมาช้ามากนะฮะ ต้องกะระยะให้ดีในการโจมตีมัน โอ้ มุมกล้องก็ลำบากมาก โอเคได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เลย เอายานออกมาครับ mission แรกผ่านไปเราจะต้อง อ่าทำให้มันเลือดลดให้เร็วที่สุดแล้วมันอยู่ด้านหลังโรงเรียนด้วยนะ โอ้ดี อย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุกเออเอามันออกมาก่อน อย่าให้มันโดนโรงเรียน ไปไหนล่ะครับผมไม่ไหนไม่ต้องลุก เนี่ยมันจะยากตรงนี้แหละเออ เราต้องใช้ท่าที่สองเท่านั้นนะครับก็คือท่าอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ชื่อท่าของเลโอเนี่ย โอ้ย พอมันออกมาจากโรงเรียนเออ อย่าให้มันบีบไปไม่งั้นโรงเรียนพังเราก็ mission fail เหมือนกัน เอ๋ยได้แล้ว อย่ากันนะอย่ากันนะอย่ากันนะ อูไม่ตายครับคุณผู้ชมฮะ เอ๋ยโถสวยงามต้องใช้ท่าสองกำจัดเท่านั้นนะครับอย่าใช้ท่าอื่น เรียบร้อยโอ้โห แรง S แน่นอนฮะ
ミッション成功。
Rank S Rank S Rank S โอ้โห Rank S จริงๆด้วย Mission Complete นะครับผม ได้ Rank S มาสองด่านเลยครับ เหมือนจะปลดล็อกท่าให้เลโอด้วยนะครับเนี่ย
ウルトラマン
อ่าโอเคครับผม
ファイティングエボリューションスリー。
สำหรับ part ที่สองในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเลโอนะครับ ที่เราเล่นไปสองด่านด้วยกันนะฮะ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง Metalution ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า part หน้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นเนื้อเรื่องตัวไหน เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ